กฎของความสำเร็จนะคะ ที่คุณจะสามารถเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตของคุณเลย ครูพิกุลอยากบอกว่า คุณต้องเรียนรู้และฝึกการตั้งสตินะคะ ให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ ครูพิกุลอยากบอกว่าไม่ว่าโลกใบนี้จะเกิดเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวอะไรก็ตามนะคะ คุณจะต้องเรียนรู้และฝึกตัวเอง ให้มีสติอยู่กับปัจจุบันนะคะ ครูพิกุลอยากบอกว่าคุณต้องฝึกการที่มีความสุข ความสงบใจ โดยที่ไม่มีอะไรมากระทบอารมณ์หรือความรู้สึกของคุณได้เลย ไม่ว่าผู้คนสิ่งแวดล้อมในโลกใบนี้จะเป็นยังไง ครูพิกุลยกตัวอย่างนะคะ ผู้คนเขาจะชื่นชม เขาจะนินทา หรือเขาจะพูดให้เราหรือพูดถึงเรายังไง มันเป็นเรื่องของเขาค่ะ เราต้องเรียนรู้การฝึกมีสติและตั้งสติอยู่กับปัจจุบัน ใครจะพูดยังไงมันเรื่องของเขา อย่าปล่อยให้คำพูดของคนอื่นนะคะ มีอิทธิพลในการมีความสุขของเราได้นะคะ เราต้องใช้ชีวิตด้วยความสุขความสงบใจที่เราผลิตเองได้ ไม่เกี่ยวกับคน